สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่แฟนบอลเวียดนามแห่ซื้อรูปปั้นเป็นที่ระลึกโค้ชปาร์คฮังซอไซส์เล็กราคา280 บาทไซส์ใหญ่ราคา700 บาทป้าแฟนบอลสวมเสื้อสีแดงลายดาวสีทองนะครับมาพร้อมกับขบวนรถจักรยานยนต์นับหมื่นชีวิตแห่มุ่งหน้ามาที่สนามกีฬาแห่งชาติมีดินสเตเดียมรอชมแมตช์หยุดโลกอาเซียนคัพระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามแน่นอนว่าแฟนบอลทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างก็ได้สร้างบรรยากาศและสีสันก่อนเกมไปด้วยความคลึกครื้นสนุกสนานนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากที่เข้ามาตั้งแผงขายของที่ระลึกและสินค้าต่างๆทั้งหมวกลายธงชาติเวียดนามแตรเป่าแม้กระทั่งตั๋วผีมือสองที่เอามาขายกันแบบโกงราคาแต่สิ่งที่ทำให้สะดุดตามากที่สุดของเราต้องยกให้เป็นรูปปั้นจำลองโค้ชปาร์คฮังซอที่เอามาขายให้กับแฟนบอลได้สะสมกันจากการสำรวจของ VN Express นะครับซึ่งเป็นสื่อของเวียดนามเปิดเผยว่ารูปปั้นโค้ชปาร์คฮังซอทำมาจากปูนหล่อขึ้นรูปแล้วชุบสีมีขายหลายขนาดนะครับทั้งเล็กและใหญ่เริ่มต้นถูกสุดเป็นไซส์เล็กสีทองแดงอยู่ที่ราคา 200,000 ดองหรือประมาณ280 บาทและแพงสุดไซส์ยักษ์ชุบสีทองคำราคา 500,000 ดองประมาณ700 บาทซึ่งก็ได้กระแสตอบรับอย่างดีจากแฟนบอลกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาซื้อเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกถึงกุนซือผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเขานะครับ ตอนนี้ตลอด 5 ปีของปาร์คฮังซอได้เข้ามายกระดับฟุตบอลเวียดนามอย่างแท้จริงโดยกุนซือในวัย 65 ปีมอบความสำเร็จให้มากมายให้กับทัพดาวทองเช่นแชมป์อาเซียนคัพ 2018 หลังแชมป์เอเชีย U23 ปี 2018 รอบ 8 ทีมสุดท้ายเอเชียนคัพปี 2019 รอบคัดเลือกฟุตบอลโลก 2022 รอบ 12 ทีมสุดท้ายและแชมป์ซีเกม 2 สมัยปี 2019 ถึง 2021 งานนี้แน่นอนครับในอนาคตแฟนชาวไทยอาจจะได้เห็นรูปปั้นของโค้ชมาโน่ โพลกิ้งถูกสร้างขึ้นมาเชิดชูเกียรติเหมือนกับโค้ชปาร์คฮังซอก็เป็นไปได้ เหลือเชื่อเก๊กงงไฮนักเตะเบอร์ 3 ของเวียดนามเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามทั้งชีวิตไม่เคยโดนใบแดง เชื่อว่าแฟนๆหลายคนอาจจะเห็นว่าเก๊กงกไฮผู้เล่นหมายเลข 3 ของเวียดนามได้เข้าไปหาเรื่องธีราทรบุญมาทันในช่วงจังหวะที่ทีมชาติไทยได้ฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษก่อนที่ผู้ตัดสินจะแจกใบเหลืองให้กับเขาซึ่งเป็นใบเหลืองแรกในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้หลังจากโดนใบเหลืองในรอบแรกในเกมนั้นรอบแบ่งกลุ่มที่เจอกับมาเลเซีย จากสถิติพบว่า เก๊กงอกไฮติดทีมชาติเวียดนามตั้งแต่ปี 2014 ปัจจุบันลงสนามไปทั้งสิ้น 54 เกมให้กับเวียดนามยิงไป 4 ลูก หากเจาะลึกถึงสถิติใบเหลืองก็พบว่าตัวของคนนั้นโดนใบเหลืองตลอดการเล่นอาชีพไป 8 ใบเท่านั้นตลอดการลงเล่นให้กับทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ของเขายังไม่เคยโดนใบแดงเลยแม้แต่ใบเดียวนักเตะรายนี้ถือเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติเวียดนามในยุคของปาร์คฮังซอได้รับความไว้วางใจในการลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับ ทีมชาติไทยมีผู้เล่นที่ดีหลายต่อหลายคนทั้งกองกลางก็ดีแต่ยังไม่ถึงระดับที่เราต้องกลัวผมคิดว่าถ้าเราปิดธีราทรอยู่ก็ไม่ต้องกลัวอะไร ประโยคนี้นะฮะที่ปาร์คฮังซอให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นในนัดชิงชนะเลิศนัดแรกของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ทีมชาติเวียดนามเปิดบ้านเสมอกับทีมชาติไทยไปแบบสุดมัน 2-2 แต่สุดท้ายเกมนี้ธีราทรบุญมาทันก็สามารถแอสซิสต์2ประตูช่วยให้ทีมชาติไทยของเราได้เปรียบในกฎอเวโกก่อนจะกลับมาเล่นในบ้านของตัวเองนัดที่2ที่ประเทศไทย โดยผู้สื่อข่าวชาวเกาหลีใต้ที่เดินทางมาทำข่าวในเกมนี้เนื่องจากจะเป็นเกมสุดท้ายในการคุมทีมในบ้านของทีมชาติเวียดนามของกุนซือชาวเกาหลีใต้ปาร์คฮังซอรายนี้ก็ได้สอบถามว่าธีราทรเป็นผู้เล่นที่เคยเล่นในลีกญี่ปุ่นคว้าแชมป์เจลีกกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสถ้าฟุตบอลเวียดนามต้องการพัฒนาจะต้องมีนักเตะระดับเดียวกับธีราทรบ้างหรือไม่ซึ่งทางปาร์คฮังซอก็ตอบว่าผมไม่ค่อยชอบประเมินนักเตะของคู่แข่งธีราทรเป็นผู้เล่นที่ดีแต่เวียดนามก็มีผู้เล่นในระดับเดียวกับธีราทรเช่นเดียวกันการคุมทัพนัดสุดท้ายของปาร์คฮังซอมีขึ้นในวันที่ 16 มกราคมในการคุมทีมเจอกับทีมชาติไทยที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตมาร่วมติดตามกันว่าตำนานบทสรุปสุดท้ายของเขากับทัพดาวทองจะลงเอยอย่างไร ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนและเวียดนามหลังเห็นเก๊กงอกไฮนักเตะเบอร์ 3 ของเวียดนามเล่นนอกเกมใส่กัปตันทีมชาติไทยธีราทรบุญมาทัน คอมเมนต์ที่ 1 ถ้าเรามี VAR ก็ควรโดนใบแดงอย่างแน่นอนนี่คือเกมฟุตบอลของสุภาพบุรุษไม่ใช่ MMA คอมเมนต์ต่อมาผมคิดว่าธีราทรเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์แมตช์ คอมเมนต์ต่อไปธีราทรถือว่าโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับนักเตะของเวียดนามคนอื่นๆในทัวร์นาเมนต์แมตช์นี้เคารพมาก คอมเมนต์ต่อมาที่สุดของ AFF ครั้งสุดท้ายชนาธิปธีราทรครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อไปคุณปาร์คบอกว่าเขารู้วิธีหยุดธีราทรแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือธีราทร บัญชาเกมทั้งหมดอย่างสวยงามมีเพียงแค่เวียดนามเท่านั้นที่ทำได้ก็คือต่อยหน้าเขาและจับคอเขาพยายามปั่นหัวธีราทรอาจเป็นเงื่อนงำเดียวที่นายปาร์ครู้วิธีที่จะหยุดธีราทร คอมเมนต์ต่อมาผู้เล่นเบอร์ 3 ของเวียดนามนิสัยแย่มาก คอมเมนต์ต่อไปขอชื่นชมธีราทรที่เก็บอารมณ์ได้ดีมากและนี่คือความเป็นผู้นำ คอมเมนต์ต่อมาการกระทำนอกเกมต้องยกให้กับผู้เล่นเวียดนามคืออันดับที่ 1 ของอาเซียน คอมเมนต์ต่อไปธีราทรทำอะไรเหรอทำไมต้องไปผลักเช่นนั้น คอมเมนต์ต่อไปธีราทรคือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเก๊กงอกไฮเบอร์ 3 ของเวียดนามคือผู้เล่นที่ยอดแย่ คอมเมนต์ต่อไปฉันขอชื่นชมในความมีสปิริตของธีราทร คอมเมนต์ต่อมานายปาร์คบอกรู้วิธีหยุดธีราทรแต่จะหยุดด้วยวิธีนี้งั้นเหรอ คอมเมนต์ต่อมาเก๊กงอกไห่นักเตะเบอร์ 3 ของเวียดนามสมควรได้โดนใบแดง คอมเมนต์ต่อไปหากมี VAR แกเก๊กงอกไห่โดนใบแดงแน่ และคอมเมนต์สุดท้าย ฉันไม่ชอบวิธีการที่ผู้เล่นของเวียดนามเล่นมากเลยคลาสฟุตบอลอย่างแท้จริงต้องดูที่ทีมชาติไทย เดือดแน่ดัสกรลีซอสองตำนานทีมชาติไทยเปิดใจถึงเบอร์ 3 ทีมชาติเวียดนามเก๊กงอกไห่สองตำนานตัวเก่าของทีมชาติไทยอย่างลีซอธีรเทพวิโนไทยและโก้ดัสกรทองเหลาได้เปิดใจผ่านรายการไลฟ์สดถึงจังหวะนอกเกมของเก๊กงอกไห่ที่ไปทำใส่ธีราทรบุญมาทันกัปตันทีมชาติไทยระหว่างเกมรอบชิงชนะเลิศ AFF คัพนัดแรกหากมีดัสกรและลีซอเวียดนามต้องโดนจะจัดให้อย่างเนียนถ้าอยู่พร้อมกันกับลีซอมีสะเทือนแน่ทางลีซอธีรเทพวิโนไทยเปิดเผยว่าจังหวะของธีราทรถ้ามี VAR เก๊กงอกไฮต้องโดนใบแดงเป็นเรื่องต้องทำขนาดนั้นไหมไม่จำเป็นไม่ได้เป็นจังหวะที่เดือดดาษขนาดนั้นคุณก็ได้ฟาวไปแล้วโอเคอาจจะมีใครพูดบ้างก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าถามว่าจำเป็นจะต้องผลักไหมต้องมือไม้ออกขนาดนั้นไหมคิดว่าไม่จำเป็นเชื่อว่าอาจจะมีการโชว์ character เฮ้ยนี่บ้านฉันนะเว้ยและดูถ้าแกกลับมาเล่นที่บ้านของเราในนัดที่2จะไม่มีแบบนี้เลยนะส่วนในการแข่งขันครั้งที่แล้วนะครับที่เตะบอลอัดใส่หน้านักเตะทีมชาติไทยแล้วยืนจ้องหน้ามาโน่ โพลกิ้งโค้ชทีมชาติไทยก็เกิดขึ้นที่สิงคโปร์แต่มาเล่นที่ไทยเขาก็ไม่ทำอย่างนี้ส่วนตัวของลีซอร์นะครับยอมรับว่าเมื่อก่อนเขาเกเรแต่เขาเจอแบบธีราทรก็ต้องเอาคืนแน่แน่นอนถ้าทำกับผมแบบนี้โดยตอนนั้นดัสกรทองเหลาครับอีกหนึ่งนักเตะตำนานทีมชาติไทยก็ได้พูดถึงจังหวะของเก๊กน้องไฮระบุว่าเป็นผมจะจัดให้อย่างเนียนถ้าอยู่กับลีซอร์มีสะเทือนแน่ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่ 14 มกราคม